EP หก Madame Jessy แฮมเบอร์เกอร์เนื้อ Happy Father's Day Love is Love ไป สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> วันนี้นะคะ Daddy Happy Father's Day นะคะ สวัสดีค่ะ Daddy
Yeah. สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้าสวัสดีค่ะจอ
สวัสดีค่ะ
ห์น ดูนะคะ Food today วันนี้เรา make hamburger beef นะคะ homemade
Boom, man.
อย่า homemade ดูสิ chicken เรากินกันทั้งกระทะเลยนะคะดูกระทะนะคะ ปีกไก่ทอดเออปีกไก่ย่างนะคะ
อร่อยมากมาก
เนี่ยเราทำบาร์บีคิวอร่อยมากๆเลยนะคะ เบอร์เกอร์นะคะ เราจะทำกินในเบอร์เกอร์นะคะ นี่ของเอ็งจี้เรากินเบอร์เกอร์เห็นไหมคะเอ็งจี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะที่พูดไทยดิสวัสดีค่ะเออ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 อันนี้ของเอ็งจี้นะคะนี่คืออาหารของเอ็งจี้โอเค เดี๋ยวจะมาดามจะกินให้ดูนะคะ มาดามเจสซี่นะคะ เริ่มเลยค่ะ เริ่มเลยค่ะนี่เป๊ปซี่ก่อนนะคะ วันนี้มาดามกดไหลย้อน นี่ค่ะของเบอร์เกอร์นะคะเออเบอร์เกอร์แล้วก็ beef เห็นไหมคะเราย่างเราย่างกันใหม่ๆสดๆเลยเบอร์เกอร์ใส่เข้าไป เราก็ใส่มะเขือเทศนะคะ
بتوري مين
นะคะ ใส่ผักฮะ
تعمل فيديو.
ใส่ผักนะคะปั๊บลงไปลงไปอย่างนี้นะคะโอเค ประกบกันอย่างนี้ แต่ของเจสซี่จะใส่ผักชีฝรั่งเข้าไปด้วยนะคะ สูตรของไทยประจำไทยเข้าไปนะคะ
Yeah.
สวยงามค่ะ ผักไทย แล้วก็ใส่หัวหอมแดงค่ะ ดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นผือ
เอาไหม เออเออเอ็งที่เอาเอามาให้ตอนก้อนเนื้อ
ได้ค่ะเบอร์
เอานี้ใส่เอาเนื้อใส่มาด้วย
เบอร์เกอร์ค่ะเนี่ยหยิบเลยค่ะ
เอาเนื้อ
หยิบเลยค่ะ เบอร์
หนู
อ่า
หนูไรเอา
เอา
อิ่มแล้ว
ไม่เอาอีก
ทำไม
โอเคค่ะ เออ เริ่มเลยนะคะ เบอร์เกอร์ ไป อืม ยูทูบเบอร์แต่ดิ อืมกินแล้วไม่ค่อยชอบกินขนมปังสักเท่าไหร่ก็กินแล้วติดติดสิ้นเหงือก
อืม
อ่ากินแล้วติดเหงือกฮะ
อันนี้น้ำแข็งให้ลูกกินออกกรอบแล้วนะ
อืม
Shaking good.
ปกติเจสซี่จะไม่กินเบอร์เกอร์นะ
อร่อย
Good.
คะ
อร่อยมากอร่อย
ผมไม่ชอบแต่วันนี้เราเจสซี่จะมาลองกินดูว่าเป็นยังไง
เอาเร็วนิดเดียว
ถ้า homemade ลองดู
Very good, very good.
ฮะ
เอา
Oh, okay, that's okay. Yeah, take your time.
อื ม
A little bit more, a little bit
ดู
อืมอืม
more.
เออโอเค
Okay, thank you, thank you.
ป้อนให้เอ็งจี้ด้วยนะคะเอ็งจี้กินไก่
Ah. Uh, oh yeah.
นี่นะ คะลูกกินเลยค่ะ
A little bit.
เอามาเอากินกันเลย
Master, master.
มาสับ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 มาอ่าน้ำ ไป
Oh.
ไปไม่ได้ไปไม่ไหวแล้วกดมันไหลย้อน
ไปเลยค่ะ ก่อนไหลย้อนป้า
เออ
Mm.
นอน นะใส่น้ำจิ้มราดลงไป
What are you saying?
ไปน้ำจิ้มแบบนะดูนะแบบนี้ทำนะรสชาติดีมากเลยนะ
Oh, you're
ไก่นะอย่าย่างจนสุกเกินไปให้แบบกินให้มันแบบพอแบบพอสุกอะจะอร่อยนะคะแต่ว่าสุกนะคะเอาแบบดันแต่ว่าแบบอย่าเกินไปไม่งั้นมันจะแข็งอ่ะไปเข้าปากอืมอืมหัวค่ะผักเข้าไปอ่ะอืม
Is that spicy sauce?
อืม
Mm-hmm.
แล้ว
Can I please only have one of my dip? Only one.
อืม
Only one dip.
Mm-hmm.
อืมอืม
ฟิวเอานี่ป่ะ
ไป
Okay.
อืมอะไรลูก
Mm-hmm.
อืมน้องจี้ชอบกิน spicy sauce นะคะ
Only a little bit.
ลองกินไม่ได้นะคุณลอง กินมั้ย
That hot. Not too much.
hot she love hot
Mm-hmm.
นะครับเอามาแล้วคุณแม่ไม่ชอบดูเอ็นจี้อีกไปวางนี่ดีกว่า ค่ะจิ้มตรงนี้ดีกว่าค่ะมอน
Come on.
จิ้มตรงนี้ดีกว่าค่ะ
Okay, got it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 .
เอาก็อีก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 นะก็อีกก็
Oh. You got it?
กินนะคะแองจี้กิน
Okay.
shrimp นะคะไป
Smells so bad.
อืมอืม
Smells so
อืม เอากินชิมจี้ชิมดู
Okay, five. Okay.
อ่ะไปชิม
Wait, wait, wait.
เอาเลยนะ
Five, four, three, two, one.
ไปพูดไปด้วยไปไง
Mm.
แองจี้กินอะไรนั่นนะข้าวเกรียบโรยเพื่อเอาไม่ใช่ใช่ไหม
Mmm, actually good.
เอาเกรียบโรยเพื่อนฮานามิ
Actually, it's so good.
เอาลูกว่าอื
Um,
ม
Mm-hmm.
กินเป๊ปซี่นะคะเพื่อให้มันเร็วไม่งั้นกรดไหลย้อนมากวันนี้
Burp louder.
กลับมาจากเที่ยวที่ภูเขานะคะ
Mm.
ชอบเลดวิวทุกคนหัวเราะนะคะไปทุกคนงงนะมึงบ้าอยู่คนเดียวพูดอยู่คนเดียว
พูดอยู่คนเดียวกระติก
ตอนนี้ก็เริ่มจะรำคาญ
บับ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 
ไม่แน่อาจจะมีการล้มโต๊ะนะคะวันนี้อาจจะโดนถีบได้มาดามก็ไม่มีความเกรงใจเลยนะคะทุกคนกินก็ยังไปไป
Mm.
ทุกคนไม่แคร์ไม่หรอฮะ
งงแล้ว
งงนะทุกคนก็ว่าอีนี่บ้านะคะอ่าไม่เป็นไรค่ะเพื่อ
Mm. Thank you.
เพื่อคลิปนะคะ
เดี๋ยวจอนจอนก็ไปร้องไม่กอดไม่กอด
ไม่ก็ <laughs> เดี๋ยวหัวแล้วไป
อร่อย
ปกตินะคะเดี๋ยวซื้อ not eat burger นะคะ
อร่อยอร่อยเอาไหนเนี่ยเอาไม่ไหม้
Daddy cook นะคะเบอร์เกอร์เอ๊ะมาดามกินนะคะเจสซี่กินนะคะก็เบอร์เกอร์นี่ homemade นะที่รักนะ
Mm.
homemade นะ very good homemade นะ homemade นะคะ
Mm.
أول مرة أشوف المرة تاكل بالطريقة دي.
เอาแล้ว ครับ <laughs> มาแล้วมารักกัน
Oh.
ليه؟ لأن أنا اللي طابخ الأكل.
ไป
Oh.
อืม good ค่ะ
الأكل اللي هي بتطبخه ما بتاكلش كل الأكل ده.
Yeah.
อืมอืม
روي روي.
ลอยลอย
Good, good, good.
อัดคลิปนะคะ อย่านินทาใครนะคะเอ่อ today I have um record ไหม Be careful when you talk, not gossip who <laughs> not gossip. <laughs> Be careful, not gossip, okay? อืมอืม very good ค่ะเยี่ยมมาก
อร่อยร่อย
อร่อยลอยค่ะ today ลอย
Uh, Right.
Happy Father Day นะคะ Taste
Come on,
good.
Mm.
Why I let Daddy cook today?
Mm.
Because today I'm sick a little bit. Because I have the food eat up there.
Tell them we here in America we eat good.
We eat good, yeah.
Mm-hmm.
Very good in America, yeah. We eat chicken, we eat barbecue, burger.
Mm-hmm.
Now, madam very fat, you see, fat,
Mm-hmm.
fat, fat.
Yeah.
And she not fat because she not eat. <laughs> Not eat. This monkey. Hmm?
Mm.
Okay, looking into eat burger, burger, show, show, into eat, show, one, two, show, show, looking, looking, looking.
Look at that.
เอาแล้วที่ eat ไป
Ah.
ไป
Wow.
ไป
Is it like this?
โอเค Angie will เอ่อ YouTuber Angie will eat show Angie will eat a lot you see ไปไหมอร่อยไหมเอาเต้นโอ้โหโอ้โห
You go. You go.
โชว์โชว์นะคะแองจี้เอาโชว์นะเอาละครับตอนนี้เต้นบนโต๊ะแล้วนะครับแองจี้เต้นบนโต๊ะนะครับเต้นบนโต๊ะอะไรได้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 อะไรได้ได้วันนี้มีเดี๋ยวนี้น่าจะอีนี่บ้าแล้วครับโอเค
ตกโต๊ะลงมาหรอก
เรามาลุยตัวนี้กันนะคะ
Good fun video drummer.
ไป ไก่ค่ะปีกไก่ลงท้อง
There you go. There you go.
อืมอืมลงท้องอืมปีกไก่อร่อยมากเลยค่ะเป็นปีกไก่บาร์บีคิวอือหือ homemade นะคะ homemade อืมอร่อยค่ะอืมอร่อยมากอร่อยไหมครับป้า
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะเห็นไหมอืม
Oh, uh,
อืมอร่อยค่ะอืมอืมอืมอร่อยมากมากนะคะอืมเรากินบาร์บีคิวกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะขอกินด้วยเป๊ปซี่น่าจะดีเป๊ปซี่นี่เบิร์บ very good
Pepsi the power.
เอาละไป
Up.
ฮ่าเป็นชั่ว
Oh.
very good ค่ะไปค่ะไปต่อนะคะไม่รอแล้วนะไปอืม Make sure you eat good นะ you have to make YouTuber eat อ่ะ people love to see you remember people eat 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 YouTuber
Yeah.
You feel much when you eat that you eat good เลย <laughs> Make YouTuber Angie will make YouTuber เอ่ออะไรนะเกมเกมไหม She want to make game.
شوف الفرق بقى ما بين الأكل بتاعهم هم
آه طريقة دي.
والأكل اللي أنا بطبخه.
ไปอาเจียมไก่
اوه ما عندك الكزرونة كلها استوت.
มามาไอ้จี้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 กินโชว์ก่อนนะคะไอ้จี้กิน ไก่
أنا رميت حلة كلها رميتها في الشارع.
ไก่ไก่ ไก่ไก่อ๋อ no นี่ไก่ของเอ็งจี้นะฮะไปไก่ไปเออเอ็งจี้กินไก่นะคะกินไก่อันนี้หยิบกินเลยค่ะไก่นะคะกินไก่เอาแม่ไม่เอาใส่ซอสให้เผ็ดๆตรงนี้ไหมใส่ซอสเผ็ดๆนะ อ่าเอาเลยค่ะ
هاني بيقول لك it's gonna stay one week.
วันวี
هاني
Oh, in uh, North Carolina?
ไป
That's cool.
مراته مات.
ไม่กินอิ่มแล้วมั้ง
ไปค่ะอืม เนี่ย
وبعد كده عم بتعمل إيه؟
ขอชิมเพื่ออะไร
بيأجروه بعد كده.
بيأجروه.
อืม อืม
بس هي بقى تقول له إيه؟ أنا هاخد بناتي لأصحاب البنات وهنروح نقعد هناك
เห็นไหมเลยละ
آه مم.
أسبوع.
آه بنت المرة الوسخة.
ไปค่ะ
آه
อืม
أنا ما امنهاش البنت دي، أنا ما امنهاش، الواد غلبان يا حرام.
อืม อืมไปค่ะ
آه
ไป
أنا ما امنهاش البنت.
นี่จ้ะ
والخمور والشرمطة.
ทำอะไรคะ
آه
ไปทำไมอ่ะ
وقصادها مين؟
เบอร์เกอร์จริงๆนะ
شراميط برضه.
ไป มากินไก่ก็ได้
المرة اللي عندها راجل غني
ไป ต้องคอยป้อนจริงๆนะ
وغلبان بتستفرد بيه.
أيوه مظبوط.
ไป
Hmm.
เอาแล้วแคปแคปไปที่รักแคปไปนี้
ده غلبان يا حرام.
นะ You see the cap no have cap
ده بي ده بيبوس
No, no, too much.
ดูไหมไป
بيبوس
Almost hundred dollars, five pounds.
อ๋อ
اهني
ไฟพาว
ملبة.
Before we we buy how much?
I forgot how much it was. It was seventy-four dollars. How
How much we buy?
ادينا جبت ميتين يا
much was last time?
ฮะ
مان، حط الواد الأكل قبل ما يتاكل.
แต่อกไก่เหลือเหลือ
خليهم ياكلوا مان، خليهم ياكلوا.
อก
Mm.
โอ้มันอร่อย
ده مش هيروح لاخوه،
ป้าใส่เนื้อป้าไม่ชอบป้าชอบ
ده مش هيروح لاخوه، ده
ปีก
ฮะ
لو خد الأكل معاه البنات
ป้าชอบ กินปีก
อ๋อ
هياكلوه الشراميط.
Oh.
รู้ว่ากินปีกมัน
ده مش هيروح لاخوه.
ไม่มีใครชอบอ่ะ
อืม
أنا عندي اخده معايا بكره واديهوله يديه لاخوه. ده لو خدوا البنات الشراميط هياكلوا الأكل.
อกไก่กินง่ายไงเพราะว่า เราไม่ย่างจนสุกเกิน
Mm.
เนี่ยไหมเราไม่ย่างสุก เกินมันจะดีเนี่ยเห็นไหมมันจะกินง่ายมันนิ่ม
يضحكوا عليه. ده لازم يجيب مرة. ده
มันจะกรุบ กรุบฮะกรุบกรุบกรุบมันนิ่ม
ده لو مش هيلاقي مرة هيضيع حياته.
ตอนกินง่ายอกไก่น้ำจิ้มนี่อร่อยไหมฮะ
อันนี้มันอกไก่นี่หว่านี่ก็ปีก
อร่อย
ده درويش، ده يضحك عليه.
أنا خايف لا يكون ياخدوا الفلوس من جيبه وهو نايم،
آه
أو يسرقوا حاجات ويروحوا يصرفوها.
อิ่มละเพราะว่าเป็นเพราะเรากินข้าวกินไอ้นั้นที่อับบี้กี่โมงนะ
บ่ายสามมั้ง
บ่ายสามไอ้นี่มันสามทุ่มยังอิ่มอยู่เลย
ห่างกันไม่กี่ห่างกันตั้งหลายชั่วโมงเอง
สามทุ่มกว่า ยังอิ่มอยู่แต่กินนะเอากินไปก่อนอ่ะไปอิ่มอยู่
Angie, eat
Eat
and look, look,
Mm.
Look, dolphin it.
look, meat, meat penny.
Eat Angelina Polina.
Eat.
Three, eat. Eat.
And
Mm.
You see your brother? Your brother eat.
Yeah, he's dancing.
Butter eat a lot, you see?
He's dancing. He's dancing.
Healthy.
you literally eat nothing.
لا.
Mm-hmm.
Eat something.
Nothing. Daddy, I got some cheese on burger.
อ๋อลืมไปที่กินปีกไก่นะคะ
Nah.
เนี่ย
Daddy, I want cheese. Okay, I'll get cheese on this one.
เอาอะไรอ่ะ
What do you need?
I, I, I want cheese.
Are you gonna even eat your hamburger?
ชีส
No, no. I get you, I get you cheese.
Mm.
Sit down.
What to do that?
ตอนนี้กระเพาะเล็กมากเลยนะคะกินอะไรก็อิ่มกระเพาะเล็กนะโอ้ยอะไรร่วงกระเพาะเล็กค่ะ
Ew!
ร่วงค่ะร่วงขอโทษค่ะขอโทษนะคะทุกคน <laughs> จอยหัวเราะอืมเออนะคะอร่อยมากคนเราก็คุยพูดกับ ยูทูบ ของคนบ้างนะ
อืมป้าพูดไม่เป็น
This one ไอ้ดิชีสนี่โอเคชีสไอ้ดิ
Oh yeah.
อืมอิ่ม
Good.
อิ่มนะคะอ่ะ
You win.
All right?
ชิมไป
Mm.
กิน
What?
กินกุ้งคำเดียวคำเดียวคำ
อย่ากินเยอะเลยพี่
Good, good, good.
เดียว
Now you're getting embarrassed.
เออขอโทษ
Mm.
อิ่มแล้ว
Now people are gonna have
You,
Uh,
you watch Tony Cookie.
all right.
เนี่ยอร่อย
You learn.
เออ
This,
เนอะ
Number one.
Number one.
this,
เนี่ย
Everyone knows who's number one cook.
Number one คือ
And do you know who's that?
Oh, you?
uh, this,
Correct.
อิ่มนะคะอิ่ม แล้ว
How do you think you know
hamburger.
ดี
Burger?
You want?
อืม
How to cook. Everybody love hamburger.
อร่อยไหมแฮมเบอร์เกอร์บีฟอร่อยไหม
ไปค่ะ ฮะ
I got cheese.
ปกติ
I got cheese.
มาดามไม่ค่อยชอบกินเบอร์เกอร์เท่าไหร่เนี่ย
เออ
Oh.
แต่วันนี้กินโชว์นะคะเป็นครั้งแรกปกติที่จะไม่แตะเลยต่อให้หิวให้ตายก็ไม่กิน
What?
<laughs> ถ้าเลือกได้ก็จะไม่กินแต่เนี่ยโอเคจะกินจะกินให้ทุกคนดู
Oh.
<laughs> กินให้ทุกคนดู
E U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  E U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 .
Oh.
มือเคาะเป๊ปซี่อะค่ะบอกเป๊ปซี่นะคะต้องโทษต้องโทษ เป๊ปซี่
خد معاك السندوتشات دي مالها السندوتشات
อร่อย
ไปค่ะ
تترمي، اوعى تنسى.
Don't buy lunch tomorrow. We got a lot of food.
Like
ما أعرفش حطيتها في الثلاجة ولا حطوها
ยัง
Yeah.
فين.
We got a lot of food.
เราพูดค่ะ
Awesome.
อ่า chicken chicken barbecue for empty
Oh.
นี่เลยเอาไปฝากไอ้
chicken ย่างค่ะ ฮะ
ชีสอะ
Oh.
โอเคค่ะตอนนี้มาดามกินได้แค่ครึ่งเดียวนะคะเพราะว่าปกติจะไม่ค่อยชอบกินเบอร์เกอร์สักเท่าไหร่ถึงแม้ว่ามันจะอร่อยก็ตามนะคะรสชาติมันดีจริงๆนะคะเพราะมันเป็นโฮมดิ
ตลาดชีส
Mom, you're literally wasting stuff. Don't waste
เอาไปเอามา
Yeah.
มันอิ่มมันอิ่มฟู ค่ะฟู
You can't waste stuff. It costs a lot of money. You can't waste stuff.
น้ำเป๊ปซี่หมดนะคะขวดหนึ่งแบบอืดมาก
Mom, don't waste stuff. I will.
You eat finish? ไอ้จีอีทมาอิงจีอีโชว์ของจิงจี้เนี่ยเต็มเลยเนี่ยอิงจี้เหม็นกินเลย
Mm.
โอเค มามี่ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายกันทุกคนบ๊ายบายค่ะอิ่มกันแล้วนะคะบ๊ายบาย
I Gonna be fair.
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ เอาไม่มีเอาเอา บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย ค่ะ
Oh my god, she didn't touch me. Oh my god,
อื
oh my god.
ม
อร่อยอร่อย
บ๊ายบาย
I'm getting out
อร่อยมากมาก
of you. Have a great day.
เอเอเอจี้เอาหรือเปล่าลูก
Bye.
เอาหรือเปล่า
เอ่อ